ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอย่างเป็นทางการว่าประเทศไทยเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่ 2 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา ส่งผลให้หลายพื้นที่อุณหภูมิลดลง ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น จากสถานการณ์ดังกล่าว พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก มีความห่วงใย และได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก เร่งเข้าสำรวจพื้นที่ที่ประชาชนได้รับผลกระทบโดยเร็ว โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นผู้ที่อยู่ห่างไกล ทุรกันดาร ยากต่อการเข้าถึง พร้อมให้ส่งมอบความช่วยเหลือในด้านอื่นๆ ที่จะช่วยเสริมให้ผู้ประสบภัยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ในระหว่างการลงพื้นที่ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ในขณะนี้หน่วยทหารของกองทัพบกได้ลงพื้นที่สำรวจความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยหนาวแล้วในหลายพื้นที่ อาทิ จังหวัดอุดรธานี บึงกาฬ อุตรดิตถ์ กาฬสินธุ์ บุรีรัมย์ พิษณุโลก ลำปาง และเชียงราย เป็นต้น โดยเน้นการช่วยเหลือที่ตรงกับปัญหาและความต้องการให้มากที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการแจกจ่ายผ้าห่ม เสื้อกันหนาวเป็นหลัก และเสริมด้วยการแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค ยาสามัญประจำบ้าน จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ตรวจสุขภาพเบื้องต้น รวมถึงรับทราบปัญหาด้านต่างๆ เพื่อส่งมอบความช่วยเหลือให้ครอบคลุมในทุกมิติต่อไป ในส่วนของกองทัพบกส่วนกลาง เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 พลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะ เสนาธิการทหารบก ในฐานะผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก รับมอบเสื้อกันหนาวจำนวน 10,000 ตัว จากบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ภายใต้โครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาว เพื่อให้กองทัพบกเป็นสื่อกลางนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยหนาวที่ขาดแคลนเครื่องกันหนาว โดยเฉพาะในชุมชน หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล ยากต่อการที่หน่วยงานอื่นๆจะเข้าถึงได้ ทั้งนี้กองทัพบกจะดำรงความต่อเนื่องในการดูแลช่วยเหลือ และจะอยู่เคียงข้างกับประชาชนในทุกภัยพิบัติ เพื่อสร้างความมั่นคง ปลอดภัย และความอยู่ดีมีสุข ให้กับสังคมโดยรวม กองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส